สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PokeSaga กับ ThipZester นั่นเองนะคะ ก็เห็น ID แปลกๆใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ ID พี่นะ <laughs> เป็น ID น้องนัทนะคะนัทโตะนะก็ให้ยืม ID มานะ บอกว่า พี่หมุนวงล้อให้หน่อยนะ วงล้อกิจกรรมวงล้อตรงนี้เนาะ หมุนสัก 5,000 เพชรนะพี่นะ ก็เขาอยากหาฟักทองนะ ไม่รู้ว่าความเกลือของพี่ช่องพี่เนี่ยจะขนาดไหน สำหรับใครนะคะที่อยากให้ ช่อง ThipZester เนาะ เกี่ยวกับ PokeSaga แหละหมุนวงล้อหรือเพชรเยอะเนี่ยอยากจะให้สุ่มกาชาเอาตัวอะไรเนี่ยก็ ทักแชทมาได้นะ แชท Fanpage มาได้นะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะสุ่มให้ดูกาชาให้ดูปะเดี๋ยวหาตำแหน่งก่อนหาตำแหน่งดีๆก่อนเอาตรงกลางนี้ได้ป่ะเนี่ย เอาตรง เอาตรงตัวเองนี่แหละ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อนหาตำแหน่งดีๆก่อน ปึ๊บปึ๊บ นี่เอายืนคู่ตัวเองนั่นแหละนะ แบบนี้ไป เราไปเริ่มหมุนวงล้อกันเลยนะคะ วงล้อว่ะ วงล้อไม่ใช่ล้อเรือนะล้อลิงนะวงล้อกันนะคะ ก็ของน้องนัทนะก็ขอบคุณมากๆที่ไว้ใจความเกลือช่องพี่นะ <laughs> มาสัก 5,000 เพชรเนาะ5,000 เพชรนั่นเองนะคะไปเราไปเริ่มกันเลย รอบแรกนะ ปึ๊บ ได้ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห5ฟักทอง5ซะงั้นต้องนับรอบแล้วเดี๋ยวกว่ามันต้อง10ใช่ไหมล่ะ10นะมันมีจำนวนครั้งแค่10ถูกปะ ไปละ1แล้วนะ มาเดี๋ยว อาจจะแบบ ไปลองเปลี่ยนที่สักนิดนึงอยู่ใกล้ๆอันนี้หน่อย <laughs> ปึ๊บมารอบที่2ได้ไหมปึ๊บปึ๊บ10 10 10มาแล้วมาแล้ว100ต้องมาแล้วเนี่ย100ฟักทอง เราเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆนะ ยืนข้างนี้หน่อย ปึ๊บ หมุนรอบ3แล้ว ชึบชึบชึบโอ้โห10อีกอะ10 10 10โอ้ยยืนข้างตัวเองหน่อย หมุนไหม รอบที่4 1 2 3ไป อึ๊บปึ๊บปึ๊บ100 100 120เหมือนมันฟิกมาเลยอ่ะเหมือนมันฟิกมาแล้วอ่ะ เหมือนมันฟิกมาแล้วอ่ะโน โอ้โห จะได้100ไหม รอบที่5มานะปึ๊บ รอบ5รอบที่5ปึ๊บ100 100โอ้5 ต้องย้ายที่แล้วนะทุกคน <laughs> ย้ายที่หน่อย ขอย้ายที่หน่อย นะ น่าจะฟิกมาให้แล้วแหละนะ ปึ๊บ เป็นยังไง ยังไง เอา ยังไง โอ้โห 550 ได้เพชรมาเฉยเลย มา หมุน 10 โอ้โห 50 กับ 100 ไม่ออกเลยเหรอ วิ่งสักรอบปะหนึ่งวิ่งวนนี้สัก2รอบมา 1รอบ 2รอบ สัก5รอบ 3รอบก็ได้ไหม3รอบ ปึ๊บ หยุด ไปละ หมุน ปึ๊บ มาไหม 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 5 โอ้โห อะไรจะเกลือขนาดนี้ <laughs> เกลือมาก ออก 20 จะไม่ว่าเลยนะเนี่ย ออกแค่ 10 55 เนี่ย หมุน ปึ๊บ มาไหม ชึบ พึบ ฟึบ เหมือนฟิกให้แล้วอะ เหมือนฟิก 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 อ่ะ มาอยู่กับด็อกเตอร์นั่นหน่อย รอบสุดท้ายนะทุกคน ขอให้ได้100 โอ้ย อย่าเกลือ <laughs> ออกให้ถึง 20 เองเหรอ 50 ไม่ออกนะ ขอ 50 เถอะ รอบสุดท้ายแล้วเนี่ย 50 อะไรจะเกลือขนาดนี้ 10 ขอโทษน้องนัทโตะด้วยนะ น้องนัทนะ อย่างเกลือเลยอะ ออกแค่ 5 กับ 10 มีรอบหนึ่งออก 20 นะ โอ้โห เดี๋ยวให้น้องเขามากดรับเองเนาะ รับของเองนะ เดี๋ยวน้องเขาบอก เอ้ย ของหาย ทำไมไม่เห็น มาส่อง โอ้โห อย่าง โอ้โห ของอย่างเยอะ ฟักทองไปไหนเนี่ย เดี๋ยวดูฟักทองกันได้เท่าไหร่ <laughs> เฮ้ย 200 น่า อันเก่าไม่ได้ดูอันเก่าอะ ว่าได้เท่าไหร่นะ แต่สะสมกันแล้วรวมกันแล้วเป็น 208 นะ โอ้โห คลิปนี้ก็ถือว่า มีใครได้อะไรบ้างเนี่ย มีใครได้น้อยกว่านี้ไหม 10 ครั้งเนี่ย ได้แบบตอนแรก 50 20 น่าจะมา 50 100 เนาะ GM เนาะ GM มันเหมือนแบบฟิกมาแล้วอะ กำหนดมาแล้วอะ ว่าเป็น ต้องลงนี้ ลงนี้ ลงตรงนี้ แต่บางคนก็อาจจะได้แบบเนี่ย ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ดาวปรารถนานะ แล้วก็ส่วนมาก ก็น่าจะลงแบบเพชรเลยฟักทองเลย50 50เนี่ย ลงที่5ฟักทอง5ฟักทอง10เนี่ยบ่อยน่าจะบ่อยเนาะ อ่ะถ้าใครหมุนวงล้อแบบนี้แล้วก็ได้อะไรบ้างเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนนะเกลือหรือไม่เกลืออะไรยังไงนะ อ่ะแล้วก็ใครแบบสนใจอยากให้พี่หมุนวงล้อแบบนี้อีกความเกลือแบบนี้นะแล้วก็สุ่มกาชาสุ่มกาชาตรงนี้ เนี่ยก็บอกกันได้นะคะ บอกกันได้บอกกันได้เดี๋ยวจะสุ่มให้นะ ส่งมาทักมาใน Fanpage ทักแชทมาใน Fanpage ได้นะทุกคนเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปหมุนวงล้อเอาฟักทองนะคะก็ไม่ได้นับจำนวนเลยนะว่าได้เท่าไหร่เพราะอันเก่าเนี่ยก็ไม่ได้ดูนะว่าของน้องเขามีเท่าไหร่นะ อ่ะ ก็ถือว่าเกลือไหม ก็เกลือนะ50กับ100ไม่ออกเลยอะฟักทองนะทุกคนนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะหากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ